น้องไปเก็บของเล่น ซ้ำ
โอเคค่ะ
โอ้โหของเล่นเต็มเลยเล่นไม่ยอมเก็บเลยน้องไปเก็บของเล่นแล้ว ดูที่เนี่ยของเล่นสีก็วางเกลื่อนอยู่แบบเนี้ย เลโก้เลโก้กระมังข้าวก็อยู่ตรงเนี้ย ตายแล้วขนมขนมอะไรก็มาอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย ตุ๊กตงตุ๊กตาของเล่นก็โหไม่เก็บเลยน้องไปทำไมไม่เก็บของเล่น
ทำไมแม่บ่นจัง ทำไมแม่บ่นจัง อยากให้แม่ไม่อยากอยากเอาเหตุอยากให้แม่หายไป อยากให้แม่หายไป อยากให้แม่ อยากให้แม่หายไปค่ะ วางหน้าหนู จะหายไปไหน หัวข้าเราเลย ขอค่าตังเลย ให้ไปไหน
ดัง
แม่หายไปไหน เออ อืม อืม อืม
ดัง
แม่
โอ้สวัสดีค่ะน้องไปน้องไปร้องไห้ทำไม น้องไปขาแม่หายไปเหรอ แล้วทำยังไงแม่ถึงหายไปล่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องไปไม่เก็บของเล่นใช่ไหม ใช่เปล่า ถ้านั้นทำยังไงดีเราช่วยกันเก็บของเล่นไหม โอเคไหมเราช่วยกันเก็บของเล่นนะ โอเคไปเก็บของเล่นกัน ไปเร็ว
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฉันทำฉัน เอ กอไก่ละคอยอยู่และปวดคอคอคอเราเขาคน จัดดับ เท้าหนึ่ง ที่จะเก็บของกันเองค่ะ
ลูกอยากให้แม่หายไปไหมคะ
แม่
ไม่เนาะ
เอาว่า
ลูกลูกรำคาญที่แม่บ่นไหม
ไม่
ไม่ แม่บ่นลูกเพราะอะไร เพราะอยากให้ลูกเป็นเด็กมีระเบียบวินัยใช่ไหมคะ ใช่ เล่นของเล่นเองก็ต้องเก็บเองใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย